เดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างครับ
อ๋อ เรื่องของแพงค่ะ
ครับ อยากทำไมฮะ
ทุกอย่างทุกอย่างเลยแพงหมดทุกอย่างเลย
อืม
เศรษฐกิจก็แย่ตอนนี้ค้าขายก็ลำบาก
ครับ
จะอดตายมาแล้วเนี่ย
เออแล้วแล้ว ของใช้ในบ้านตอนนี้เป็นอะไรบ้างครับอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
โอ้ขึ้นทุกอย่างเลย
เหรอ
ขึ้นทุกอย่างขึ้นทุกอย่าง
อยากจะให้ช่วยเรื่องของพวกนี้ทำยังไงบ้างครับ
ก็ จะให้บริหารแบบไหนดีที่ว่าเขาจะได้ช่วยเหลือประชาชนรากหญ้า ตอนนี้แย่มากเลย
เพราะต้นทุนมันสูงหมดเลย
ค่ะ
ค่าไฟหรือว่าค่าน้ำมันอะไรพวกนี้
น้ำมันก็แพงทุกอย่างมันกระทบกันหมดเลยตอนเนี้ย ของก็ขายยาก
สมมติว่านายกอยู่ตรงนี้อยากจะบอกนายกตรงๆว่าให้ช่วยอะไรบ้างตอนนี้ตอนนี้เลย
ก็จะบอกยังไงมัน มันแย่หมดทุกอย่างอะทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้กับข้องกับข้าวอะไรนี่แพงหมดซื้อของในตลาดก็แพงหมด
ขณะที่รายได้
น้ำมันน้ำมันก็แพงจากที่ว่าเคยลังสามร้อยเนี่ยขึ้นสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ย ขึ้นเท่าตัวหมดอะทุกอย่าง
รายได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับรวมและค่าใช้จ่ายสูงแล้วรายได้ตอนนี้วันนี้
ตกค่ะ
ตกเลยฮะ
ค่ะ
มันไม่มันไม่เป็นทางเดียวกันมันสวนทางกันเลย
ใช่สวนทางค่ะตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ค้าขายก็แย่ลงก็มาสวนทางหมดเลย
ก็เลยก็เลย อยากจะให้นายกเรื่องของราคาข้าวของที่มันขึ้นราคาอยากให้ปรับลดลงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ชื่ออะไรครับ
อังคณาค่ะ
อังคณา
ค่ะ
นามสกุลครับ
นฤมิตโสภาค่ะ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ครับ
สี่สิบเจ็ดทับสองค่ะ
โอ้
หมู่ สิบหมู่แล้วในหมู่แล้วเอาหมู่แปดค่ะหมู่แปด
ตำบลฮะ
ตำบลบางลึก
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ชุมพรค่ะ อย่างเลย เศรษฐกิจก็แย่ตอนนี้ค้าขายก็ลำบาก
ครับ
จะอดตายมาแล้วเนี่ย
เออแล้วแล้ว ของใช้ในบ้านตอนนี้เป็นอะไรบ้างครับอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
โอ้ขึ้นทุกอย่างเลย
เหรอ
ขึ้นทุกอย่างขึ้นทุกอย่าง
อยากจะให้ช่วยเรื่องของพวกนี้ทำยังไงบ้างครับ
ก็ จะให้บริหารแบบไหนดีที่ว่าเขาจะได้ช่วยเหลือประชาชนรากหญ้า ตอนนี้แย่มากเลย
เพราะต้นทุนมันสูงหมดเลย
ค่ะ
ค่าไฟหรือว่าค่าน้ำมันอะไรพวกนี้
น้ำมันก็แพงทุกอย่างมันกระทบกันหมดเลยตอนเนี้ย ของก็ขายยาก
สมมติว่านายกอยู่ตรงนี้อยากจะบอกนายกตรงๆว่าให้ช่วยอะไรบ้างตอนนี้ตอนนี้เลย
ก็จะบอกยังไงมัน มันแย่หมดทุกอย่างอะทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้กับข้องกับข้าวอะไรนี่แพงหมดซื้อของในตลาดก็แพงหมด
ขณะที่รายได้
น้ำมันน้ำมันก็แพงจากที่ว่าเคยลังสามร้อยเนี่ยขึ้นสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ย ขึ้นเท่าตัวหมดอะทุกอย่าง
รายได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับรวมและค่าใช้จ่ายสูงแล้วรายได้ตอนนี้วันนี้
ตกค่ะ
ตกเลยฮะ
ค่ะ
มันไม่มันไม่เป็นทางเดียวกันมันสวนทางกันเลย
ใช่สวนทางค่ะตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ค้าขายก็แย่ลงก็มาสวนทางหมดเลย
ก็เลยก็เลย อยากจะให้นายกเรื่องของราคาข้าวของที่มันขึ้นราคาอยากให้ปรับลดลงมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ชื่ออะไรครับ
อังคณาค่ะ
อังคณา
ค่ะ
นามสกุลครับ
นฤมิตโสภาค่ะ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ครับ
สี่สิบเจ็ดทับสองค่ะ
หมู่
หมู่สิบหมู่แล้วในหมู่แล้วเอาหมู่แปดค่ะหมู่แปด
ตำบลฮะ
ตำบลบางลึก
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ชุมพรค่ะ
ที่นายกไปยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะขอให้นายกช่วยอะไรกับเราบ้างครับ
เอ่อช่วยเรื่องเศรษฐกิจอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้การค้าขายคือแย่มากเงียบมากแล้วก็เหมือนกับว่ามีมีความรู้สึกว่าคนเหมือนเขาไม่ค่อยมีเงินที่จะซื้อ
ครับ ครับ
สินค้ากินอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับแล้วความเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ที่บ้านเราเป็นยังไงบ้างครับค่าครองชีพ
แย่ มันมัน
แย่คือ
ก็พี่ชายทำงานอยู่ร้านตรงหน้าตลาดเป็นลูกจ้างเขาก็คือแบบว่าค่าครองชีพอะไรก็เหมือนกับก็เหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าค่าครองชีพมันเท่าเดิม
ครับ
มันไม่ได้ว่ามันไม่ balance กันนะคะค่าใช้จ่าย
ใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็รายได้ลดลง
ใช่ ใช่
ก็แสดงว่ามันไม่สมดุลกัน
ใช่ค่ะ
ก็เป็นปัญหาของการ การลำบากความเป็นอยู่
ใช่การมันเป็นปัญหาใหญ่
น้ำไฟเป็นไงบ้างครับเท่าที่เห็นข่าวมาแล้วบ้านเรานี่กระทบยังไงบ้าง
น้ำไฟเหรอคะ
ค่าไฟค่าน้ำ
ค่าไฟขึ้นขึ้นสูงเลยขึ้นสูงปี๊ดเลยแพงมาก
เหรอตอนนี้บิลล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
บิลล่าสุดสองพันกว่า
จากปกติเท่าไหร่
จากปกติไม่ถึงพัน
เหรอ
อันนี้คือเพิ่มเพิ่มขึ้นสองเท่าตัวเลย
เราหาเช้ากินค่ำเลยเนาะ
มันคนหาเช้ากินค่ำมันก็เหนื่อยนะคะ
กำลังซื้อก็ไม่ค่อยมี
กำลังซื้อคนก็ไม่ค่อยมี
โอเค
เอาฝากบอกบอกกับนายกหน่อยดิ
สมมตินายกบอกว่าอยากจะบอกอะไรกับผมครับให้ผมช่วยเหลือคุณเนี่ย
อาจจะบอกให้ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือเรื่อง ค่าครองชีพอะค่ะให้คนได้มีเงินกำลังในการซื้อของมากขึ้น
ก็สร้างรายได้ให้หน่อย
เพราะว่า อ่าถ้าว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเดินตลาดเนี่ยมีมีการซื้อของมากขึ้นแม่ค้าก็จะขายดีขึ้นอ่าชีวิตคุณภาพชีวิตมันก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สิบแปดทับสิบค่ะ
ครับสมมติว่าวันนี้นายกไปยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะขอให้นายกช่วยอะไรกับเราบ้างครับ
เอ่อช่วยเรื่องเศรษฐกิจอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้การค้าขายคือแย่มากเงียบมากแล้วก็เหมือนกับว่ามีมีความรู้สึกว่าคนเหมือนเขาไม่ค่อยมีเงินที่จะซื้อ
ครับ ครับ
สินค้ากินอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับแล้วความเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ที่บ้านเราเป็นยังไงบ้างครับค่าครองชีพ
แย่ มันมัน
แย่คือ
ก็พี่ชายทำงานอยู่ร้านตรงหน้าตลาดเป็นลูกจ้างเขาก็คือแบบว่าค่าครองชีพอะไรก็เหมือนกับก็เหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าค่าครองชีพมันเท่าเดิม
ครับ
มันไม่ได้ว่ามันไม่ balance กันนะคะค่าใช้จ่าย
ใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็รายได้ลดลง
ใช่ ใช่
ก็แสดงว่ามันไม่สมดุลกัน
ใช่ค่ะ
ก็เป็นปัญหาของการ การลำบากความเป็นอยู่
ใช่การมันเป็นปัญหาใหญ่
น้ำไฟเป็นไงบ้างครับเท่าที่เห็นข่าวมาแล้วบ้านเรานี่กระทบยังไงบ้าง
น้ำไฟเหรอคะ
ค่าไฟค่าน้ำ
ค่าไฟขึ้นขึ้นสูงเลยขึ้นสูงปี๊ดเลยแพงมาก
เหรอตอนนี้บิลล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
บิลล่าสุดสองพันกว่า
จากปกติเท่าไหร่
จากปกติไม่ถึงพัน
เหรอ
อันนี้คือเพิ่มเพิ่มขึ้นสองเท่าตัวเลย
เราหาเช้ากินค่ำเลยเนาะ
มันคนหาเช้ากินค่ำมันก็เหนื่อยนะคะ
กำลังซื้อก็ไม่ค่อยมี
กำลังซื้อคนก็ไม่ค่อยมี
นอนเมียมาขอเอาฝากบอกบอกกันนายกหน่อยดิดังๆแล้ว
สมมุตินายกบอกว่าอยากจะบอกอะไรกับผมครับให้ผมช่วยเหลือคนเนี่ย
อาจจะบอกให้ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพอะค่ะให้คนได้มีเงินกำลังในการซื้อของมากขึ้น
สร้างรายได้ให้หน่อย
เพราะว่า อ่าถ้าว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเดินตลาดเนี่ยมีมีการซื้อของมากขึ้นแม่ค้าก็จะขายดีขึ้นอ่าชีวิตคุณภาพชีวิตมันก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ